พรสเรปีนางงามตกรอบของกัมพูชาคนดีคนเดิมที่เคยสร้างวีรกรรมชวนนางงามลาวคุยเรื่องพระแก้วมรกตจนทำให้นางงามลาวสับสนและพูดว่าพระแก้วมรกตมาจากเขมรจนโดนทัวร์ลงหนัก หลังจากนั้นก็สวมชุดไทยขึ้นเวทีรอบชุดประจำชาติบนเวทีมิสคอสโมอ้างเป็นชุดราชวงศ์เขมรจนโดนคนไทยและต่างชาติคอมเมนต์เดือดว่านี่มันคือชุดไทยชัดๆแต่ก็นั่นแหละค่ะดังคำที่เขาว่าด้านได้อายอดถึงจะโดนด่าแต่ก็อดทนในเมื่อในใจมันอยากได้ชุดวัฒนธรรมไทยใจแทบขาดล่าสุดนางงามเขมรคนนี้ได้โพสต์รูปสวมชุดคล้ายชุดไทยแต่ค่อนข้างที่จะมอมแมมดูแข็งกระด้างไม่อ่อนช้อยสวยงามเหมือนกับชุดที่นางใส่ถ่ายภาพคู่กับปราสาทหินที่มองยังไงชุดไทยกับปราสาทหินมันก็ดูไม่เข้ากันดูไม่มีอะไรเชื่อมโยงระหว่างชุดไทยกับปราสาทว่าเป็นรากฐานมาจากวัฒนธรรมเดียวกันโดยนางงามเขมรได้โพสต์ภาพสวมชุดไทยพร้อมข้อความว่าโอบ้านเกิดอันเป็นที่รักของฉันนี่คือชุดพื้นเมืองของเขมรของกัมพูชาที่สะท้อนถึงความสง่างามของอารยธรรมกัมพูชาราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนแห่งแผ่นดินแม่สถานที่แห่งความรักชุดพื้นเมืองเขมรแรงบันดาลใจจากสมัยลองเวกของกัมพูชาสะท้อนถึงความสง่างามเหนือกาลเวลาของอารยธรรมเขมรแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่กัมพูชายังเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมและมรดกทางศิลปะอย่างลึกซึ้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นางอ้างว่าชุดที่นางสวมใส่อยู่นี้เป็นชุดจากสมัยลองเวกหรือละแวกหมายถึงเมืองหลวงของกัมพูชาในอดีตละแวกเคยเป็นประเทศราชของอยุธยาแต่ก็เป็นศูนย์กลางทางการทหารที่เข้มแข็งและมักก่อกวนอยุธยาและเป็นศัตรูกับอยุธยาทำให้เกิดวลีที่หมายถึงศัตรูใกล้ตัวตามภาพยนตร์และประวัติศาสตร์ที่พระยาละแวกยกทัพมาตีอยุธยาหลายครั้งและเป็นที่มาของคำว่าหอกข้างแคร่เมื่อพูดถึงพระยาละแวกและถูกนำมาใช้เพื่อพูดถึงคนกัมพูชาในปัจจุบันหากไปสืบค้นทางด้านประวัติศาสตร์การแต่งกายแบบสมัยละแวกที่นางงามเขมรอ้างไม่มีอะไรที่คล้ายกับชุดที่นางใส่เลยการแต่งกายสมัยละแวกอาณาจักรเขมรช่วงค.ศ. 1529 ถึง 1594 เน้นความเรียบง่ายโดยผู้ชายจะใส่สปอร์ตสโรงที่มีชายผ้าด้านหน้าพับโค้งและสอดเอวส่วนผู้หญิงสวมผ้าซิ่นกับผ้าพาดอกสำหรับชนชั้นสูงเสื้อผ้าจะทำจากผ้าไหมและผ้าฝ้ายชั้นดีส่วนสามัญชนใช้ผ้าฝ้ายหยาบซึ่งได้รับอิทธิพลจากการค้ากับต่างชาติในช่วงนั้นโดยเฉพาะสเปนส่วนชุดไทยนางใส่นั้นเป็นชุดที่ได้รับอิทธิพลมาจากชุดไทยสมัยอยุธยาถึงต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นรูปแบบการแต่งกายแบบโบราณที่ยังคงความนิยมและนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน การแต่งกายชุดนี้ประกอบด้วยผ้าสบายเฉียงไหล่และผ้านุ่งแบบโจงกระเบน ซึ่งเป็นรูปแบบที่สตรีไทยในสมัยก่อนนิยมสวมใส่กันทั่วไป ในสมัยอยุธยา และต้นรัตนโกสินทร์สตรีจะนุ่งผ้าซิ่นจีบหน้านางหรือโจงกระเบนและห่มสบายเป็นปกติในชีวิตประจำวันหรือในงานสำคัญ ซึ่งไม่มีอะไรสอดคล้องกับชุดสมัยละแวกแต่อย่างไรซึ่งน่าสนใจว่าถ้านางงามเขมรไม่เข้าใจผิดหรือหลงประวัติศาสตร์ก็คงจะเป็นเพราะความหน้าด้านเคลมเอาวัฒนธรรมไทย ทางด้านของเพจขยี้นางงามก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยว่าหล่อนเพ้ออะไรนางเขมรหลงประวัติศาสตร์แปลกที่เขมรบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของชุดไทยแต่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่สอดคล้องและสวยงามเข้ากับชุดไทยเลย มีแต่ปราสาทหินที่ไม่ใช่วัดในศาสนาพุทธด้วยซ้ำมีอย่างเดียวที่คล้ายๆของไทยคือพระราชวังพนมเปญที่มีลักษณะคล้ายพระบรมมหาราชวังของไทยพอได้รับอิทธิพลจากไทย สมัยเป็นเมืองขึ้นของสยามเป็นรูปแบบการวางผังแบบรัตนโกสินทร์สร้างโดยช่างไทยสมัยนั้นราชวงศ์เขมรได้รับวัฒนธรรมไทยลำพังสติปัญญาเขมรสร้างเองไม่ได้หรอกและยังคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์อีกว่า วัฒนธรรมที่สง่างามของเขมรไม่มีจ้าสาว ถ้ามีพวกหล่อนคงไม่จิตใจต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แบบนี้หรอกค่ะ ถ้ามีเขมรพัฒนาไปไกลกว่านี้แล้ว วัฒนธรรมเขมรที่แท้จริงเป็นยังไงยังไม่รู้เลย พวกไม่มีรากเหง้า พวกคนป่าอยากได้วัฒนธรรมอันดีงามของคนอื่นทำให้มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้จำนวนมากเช่น ทำไมเหมือนจนนึกถึงอีกุรา ในเรื่องสโหน่น้อยเรือนงาม ความรู้ไม่มีแต่เคลมไว้ก่อน จากชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมกลายเป็นชุดพื้นเมืองแล้ว ประวัติศาสตร์เปลี่ยนรายวันเลย เอาจริงๆ ถ้านั่งเหมือนทาสเหมือนมาจากสายเลือด นี่ว่าน้องน่าจะลงแคปชั่นผิด น้องควรจะลงแคปชั่นว่า นี่คือชุดที่ก๊อปปี้ประเทศไทย แต่ใส่ไม่เป็นเลยเสลอพยายามอยากจะมีแต่ไม่มีข้อมูลสงสารบรรพบุรุษมีลูกหลานไม่สืบสานวัฒนธรรมแต่อยากได้อยากมีสิ่งที่ตนไม่มี แทนที่จะเอาสิ่งที่ประเทศตัวเองมาสืบสานมาพัฒนาให้อยู่คู่กับประเทศตนเฮ้อ สุดท้ายถึงอยากแต่งตัวเป็นผู้ดีใส่ออกมาก็ยังเหมือนทาส แต่ก่อนห้ามใส่ชุดไทยเข้านครวัด และดูตอนนี้หลังจากที่มันอินกับละครบุพเพมันเป็นประเทศที่จุดๆๆน่ามึนที่สุด เคลมอยุธยาอ้อ555 สมัยนั้นไม่น่าให้ที่พักพิงเขมรเลย หลังจากเขาพักพิงก็มีบางพิธีที่จำเป็นจะต้องใส่ชุดไทยเพื่อเข้าหน้าออกนาย ในเขตพระราชวังแค่นั้นแหละบอกเป็นรากเหง้าตัวเองเฉย สิ่งที่เขมรใส่ชุดไทยออกมาไม่เหมือนไทยและเป็นสิ่งเลียนแบบไม่ได้เลย คือความเป็นกุลสตรีไทยที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นความอ่อนหวานของหญิงไทยที่มีมาตั้งแต่กำเนิดถึงจะอยากจะเคลมเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่งชุดไทยใช่ว่าจะสัก แต่มีแต่สวมใส่อย่างไรให้สง่างามเหมือนคนไทย นั่นยากนักที่จะทำได้เหมือนเจ้าของ สังเกตดูสิคะเขมรใส่กับไทยใส่แตกต่างริบรับ แค่การแต่งหน้าก็ไม่ผ่านแล้วสาวย้อนกลับไปไม่นานมีช่วงหนึ่งที่เขมรห้ามใส่ชุดไทยเข้าปราสาทหินนครวัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาในช่วงปี 2022 ซึ่งมีการออกคำสั่งห้ามใส่ชุดไทยโดยเฉพาะสบายเข้าปราสาทนครวัดในกัมพูชา ข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนั้นคือ มีหญิงต่างชาติรายหนึ่ง ซึ่งมีแนวโน้มว่าเป็นคนเวียดนามถูกสั่งห้ามเข้านครวัดด้วยสาเหตุเพราะว่าเธอใส่ชุดไทย แต่ผ่านไปไม่นานเหมือนกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาจะสมองเสื่อม หลังละครบุพเพสันนิวาสคนเขมรลุกขึ้นมาสวมชุดไทย เข้าไปเที่ยวนครวัดฉ่ำเรื่องการเคลมชุดไทย เพลงไทย หรือแม้แต่อาหารไทยถือได้ว่าเป็นการรุกรานด้านวัฒนธรรมอย่างร้ายแรง ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ากระทรวงวัฒนธรรมของไทยจะดำเนินการอย่างไรต่อไป